4 ประตูเกรด S ตัวเตี้ยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูรุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 756,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสีเทาจะอยู่ที่ 763,000 บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยค่ะ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะคะ ขนาด 15 นิ้วค่ะ เครื่องยนต์ 163 แรงม้านะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้ามานะคะ รุ่นนี้จะบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเลยค่ะ ของวัยรุ่นสร้างตัวเลยนะคะ นี่เลยเป็นตัวใหม่ 2026 ค่ะ กระจังหน้าแบบใหม่สีดำนะคะ พร้อมเส้นสายลายใหม่เท่สุดๆ รุ่นนี้เติมน้ำมันดีเซลนะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 76 ลิตรค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ มีระบบไฟหน้า Follow Me Home มาแล้วนะ มือจับประตูสีดำ มือจับฝาท้ายก็สีดำนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังขณะถอยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทค่ะ พร้อมล้อแม็กแต่งเลยนะคะ มีบริการเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านนะคะ มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านด้วยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ สนใจทักหาเซลล์กุ๊กไก่ได้เลยค่ะ สอบถามละเอียดก่อนได้นะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจรีโมทมาแล้วนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้เลย ด้านในเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ มีลำโพง 2 ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัย Power แบบยูริเทนนะคะ รัศมีวงเลี้ยวแคบ 6.0 เมตรค่ะ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ใช้งานง่ายและสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มล็อกกันเด็กๆนะคะ ที่เขาโดยสารมาในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็คือถ้าเรามีเด็กๆเนี่ยเรากดลงไม่ให้เขาเปิดประตูลงมาเองนะคะ เพราะว่าป้องกันอันตรายค่ะ แต่ถ้าเรามีคนโตปกติก็ปรับขึ้นด้านบนได้เลยค่ะ จะอยู่ 2 ประตูเลยนะคะ ตรงห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากนะคะ เบาะสามารถพับขึ้นได้ 60-40 องศาค่ะ เบาะด้านล่างพับลงมาได้เลยนะคะ ปรับ 60-40 ได้เลยค่ะ แล้วก็ช่องอุปกรณ์นะคะ ประจำรถจะอยู่ด้านหลังตอนผู้โดยสารนะคะ เบาะดั้งด้านล่างก็สามารถพับแขวนขึ้นได้ค่ะจะมีกุญแจรีโมทมาให้ทั้งหมด2ดอกนะคะ เวลาใช้งานก็ให้สลับกันใช้งานนะคะ เพราะว่าอายุการใช้งานรีโมท2ตัวนี้มันเท่ากัน เวลาเราใช้งานดอกเดียวอีกตัวนึงเนี่ยถ่านก็จะเสื่อมไปนะคะ ล้อที่มาจากโรงงานรุ่นนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะเหล็กนะคะ เป็นยางบิสโตนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เซลล์กุ๊กไก่จัดโปรโมชั่นนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กให้เลยค่ะสนใจทักหาโทรหาเซลล์กุ๊กไก่ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการและคำแนะนำก่อนการรับจองค่ะ โทร 0640953656 ค่ะ